พายุคลั่งและเรือรบผู้ท้าทายคลื่นทะเล พลังที่ไร้เทียมทานกลางมหาสมุทร ผลงานพิเศษจาก Quantum Storm ฉากเริ่มต้น เสียงกลองหนักแน่นและช้า ตัวหนังสือสีขาวค่อยๆ ปรากฏบนพื้นหลังสีดำ เมื่อมหาสมุทรคำราม เมื่อท้องฟ้ากึกก้อง และเมื่อสายลมลุกฮือ อะไรจะคงอยู่ กล้องค่อยๆ ลดลงมาบนผืนน้ำอันมืดมิดและคลุ้งไปด้วยพายุ คืนนี้ไม่ใช่ค่ำคืนธรรมดา มันคือช่วงเวลาที่ธรรมชาติได้เผยโฉมหน้าอันโหดร้ายที่สุดของมัน คลื่นซัดแล้วซัดเล่าเสียงฟ้าร้องไม่หยุด และท่ามกลางทั้งหมดนั้นคือยักษ์เหล็กขนาดยักษ์เรือรบอันทรงพลัง ที่ไม่ได้แค่ฝ่าคลื่น แต่มันฉีกคลื่นทะเลออกเป็นสองฝั่ง ฉากที่สองแนะนำเรือ นี่คือ เอช เอ็ม เอส Thunderclaw สุดยอดเรือรบล้ำสมัยที่สามารถทำให้ศัตรูหวาดหวั่นและแหวกทะเลไปข้างหน้า ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร น้ำหนัก เก้าพันห้าร้อย ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นิวเคลียร์คู่ พร้อมลูกเรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นายที่หัวใจของพวกเขาแข็งแกร่งดังเหล็กกล้า นี่ไม่ใช่แค่โครงเหล็ก แต่มันคือป้อมปราการลอยน้ำ มันคือเจตจำนง มันคือคำประกาศว่า เราจะไม่ยอมแพ้ ต่อให้ฟ้าผ่าก็ตาม ฉากที่สาม พายุเริ่มต้น เส้นขอบฟ้าถูกครอบคลุมด้วยกลุ่มเมฆดำ เรดาร์ยังไม่มีสัญญาณเตือนภัย แต่ธรรมชาติได้ส่งสัญญาณบางอย่างมาแล้ว กัปตันรีโอสยกกล้องส่องทางไกลขึ้นดู คลื่นทะเลกำลังส่งเสียงเตือน พวกมันคำราม จงเตรียมตัวให้พร้อม คลื่นลูกแรกถาโถมเข้ามา ราวกับมือของยักษ์ที่กำลังฟาดเรือ แต่ Thunderclaw ไม่แม้แต่จะสะท้าน มันแหวกคลื่นออกเป็นสองฝั่งอย่างภาคภูมิ ฉากที่สี่ ปฏิกิริยาลูกเรือ อุณหภูมิในห้องเครื่องพุ่งสูงขึ้น เจคเจ้าหน้าที่นำทางกำลังสั่งเปลี่ยนทิศเรืออย่างต่อเนื่อง ลูกเรือที่ยืนอยู่ด้านนอกไม่มีแม้แต่เงาความกลัว มีเพียงความมุ่งมั่น เราไม่กลัวศัตรู เราไม่กลัวพายุ หน้าที่คือสิ่งเดียวที่เราภักดี คำกล่าวของผู้บังคับบัญชาลีรา ฉากที่ห้า สงครามระหว่างเรือกับคลื่น กำแพงน้ำสูงมหาศาลโถมเข้าใส่ เรือเอียงซ้ายขวาอย่างอันตราย แต่มือที่จับพวงมาลัยยังมั่นคง เพราะพวกเขาเคยพลิกแม้กระทั่งชะตาลม คลื่นสูงเป็นร้อยฟุตราวกับจะแตะท้องฟ้า แต่ Thunderclaw กลับแหวกพวกมัน และเดินหน้าฝ่าความตายต่อไป ภาพที่คนทั่วไปอาจใจหาย แต่ในหัวใจของลูกเรือมีเพียงเสียงหนึ่งที่ก้องอยู่ เราจะกลับบ้าน เพราะเราอยู่บน Thunderclaw ฉากที่หก ความโกรธเกรี้ยวของท้องฟ้า สายฟ้าฟาดเปรี้ยง เรือทั้งลำสะเทือน ระบบดับลงชั่วขณะ ความมืดเข้าครอบคลุม แต่ภายในไม่กี่วินาทีระบบทั้งหมดกลับมาเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรือธรรมดา ภายใน Thunderclaw มีปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง มันสามารถตรวจจับภัยล่วงหน้าและปรับตัวได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือธรรมชาติมันพร้อมรับมือเสมอ ฉากที่ เจ็ด ทางรอดหรือจุดจบ เรือแล่นเข้าสู่เขตที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ ที่ซึ่งสัตว์ทะเลยักษ์อาศัยอยู่ ที่ซึ่งซากเรือมากมายฝังอยู่ใต้พื้นทะเลลึก แต่ Thunderclaw ไม่เคยลังเล เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อพิชิตสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบ ฉากที่ แปด ชัยชนะของจิตวิญญาณ แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่ส่องผ่านกลุ่มเมฆ ท้องฟ้าสดใส และรังสีทองกระทบลำเรือเหล็กของ Thunderclaw มันไม่เพียงแต่รอดจากพายุ แต่มันได้ทิ้งตำนานไว้เบื้องหลัง นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่มันคือถ้อยแถลง ผู้ไม่เกรงกลัวธรรมชาติเท่านั้น คือผู้ชนะตัวจริง ฉากที่ เก้า บทสรุป Thunderclaw กำลังกลับสู่ฐานทัพ เบื้องหลังคือพายุที่โดนปราบ และเบื้องหน้าคือเรื่องเล่าใหม่ที่รอถูกจารึก กล้องค่อยๆเงยขึ้นสู่ท้องฟ้า เราคือแสงสว่างในความมืด เราคือผู้ที่เติบโตจากพายุ และเราคือผู้ที่กลับมาเสมอ นี่คือวิดีโอพิเศษจาก Quantum Storm ถ้าคุณชอบการเดินทางอันดุเดือดนี้ กดไลค์กดติดตาม และตอนหน้าเราจะพาคุณสู่เรือรบอีกลำกับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เพราะนี่คือ Quantum Storm